แต่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าอ๋อเคนภูปังเขา
อุ่นๆร้อนๆเลย
collab กับพี่มาเหมี่ยวด้วย
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
มันกินได้ทั้งกล่องเลย
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ รายการมหาอวยนะคะ สวัสดีสิลูก
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการใครอวยต่ำกว่าสองแสนคำก็จะไม่ได้ค่าตัว
ะ อ่า
ได้เลย
หลังหลังกล้องเรามีพนักงานพิมพ์ดีดคอยตรวจจับนะคะว่าครบสองแสนคำหรือเปล่า
ตรวจสองล้าน
เคน
ถูกฟัง
โอ้
เขาบอกว่าไข่ของเคนเนี่ยนุ่มมาก
วะ
ว้า
มา
แล้วครับบ้าน
ขนมค่ะขนม
ขนม
ใช่ครับว่าคือจริงๆแล้วว่าผลิตภัณฑ์เขาต้อง develop มาจากเขาเรียกว่า insight ของผู้ประกอบการอยู่แล้ว
แต่ว่าแต่ว่าก็นุ่มนะบ้า
เออ
อยากเอามือแตะๆเลยว่า
อย่าใช้มือ
อะไรนะ
คือหนูไม่เชื่อนะว่าว่านุ่มจริง
หรือ อ่า
เคนก็บอกว่าเคนเธอขนมอะไรอะส่งมาแบบเขาส่งมาให้ที่บ้านนะแปดแสนกว่ากล่องอยากให้กินถึงชาติหน้า
เมื่อกี้ในหัวตอนที่ป้าบอกว่าให้กินถึงชาติหน้าคือที่ใจว่าป้าจะอยู่ถึงป้า
ไซส์ S อันนี้ไซส์
เอ็มบ้า
M
M
นี่คือไซส์ L
เอล
ไซส์ L ค่ะ
เอางี้แตกโจทย์ดีกว่าว่าแต่ละไซส์เหมาะกับใคร
เออ
อ่า
อ่า ไซส์ S เนี่ยมันชื่อมันบอกอยู่แล้วมันบอกคน L S ไง
อ่า
พอเรากินแบบว่าขนาดกระทัดรัด
ค่ะ
ขนาดกำลังดีแบบพอทานพออิ่ม
ค่ะ
ไซส์ M เหมาะกับใครคะคุณรอด
เมนผู้ชายเลยเอ็ม
อุ้ย เหมาะกับ
หกสิบสี่แล้วดิฉันก็ต้องใช้
อ่า
L
ขนาดของสม็อกป้าตือนั่นเองค่ะไซส์ L
คุณสมบัติของเขาคืออะไรรู้เปล่าคุณ
ใช่ อ๋อไม่ยังไม่รู้เลยค่ะ มันจะยังไงครับแม่
อ่ะ คุณไม่ทำการศึกษา
ไม่จะรู้เนี่ย
ดูจบก็สอนอ
แต่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าอ๋อเคนภูปังเขา
อุ่นๆร้อนๆเลย
collab กับพี่มาเหมี่ยวด้วย
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
มันกินได้ทั้งกล่องเลย
ไม่ใช่
เขา collab กันไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
พี่มาเหมี่ยว
ไม่ใช่ ไส้เขาเป็นแบบว่าไส้เนย มีไซส์ S M L แบบว่าอบใหม่ทุก
อร่อย
ถ
วัน
โอ้ my
ว่า
ูก
god
เป็นอบนุ่มและที่สำคัญคือกินแล้วไม่ไม่สักปาก
อ่า
อ่า
คือขนมไข่ทั่วไปอะเวลากินมันจะมีความแบบว่า texture
ใช
มันจะสักบ้ามันจะกินไม่
มันจะฝืดค่อเนาะป้าเนาะ
มันจะกินกลืนไม่ลง
ลง ค่ะ
คือจะ
แต่ว่า
อยากกินแล้วว่า
บอกว่า
อันเนี้ยของเราเขาบอกว่าของของเรา
ของพวกเรา
โอ๊ยฉันชื่อเอสเตอร์
ค่ะ
ค่ะ
ฮีเตอร์ค่ะ
ใช่ไหมค่ะ
เขาบอกว่าข้างในนี่มีแบบว่ามีเนย แล้วก็เวลากินเข้าไปแล้วก็จะนุ่ม
ว้าว
ป้า น้องได้กลิ่นหอม
อืม
หอมมาก
ตีขึ้นจมูกเลย
พอใส่อันนี้ป้าที่นุ่มอ่ะดาวนี่ป้า
ค่ะ
ดาวนี้
ใช่ป่ะครับป้าเพราะมันกลิ่นมันออกไงกินเดี๋ยวเรากินร้อยชิ้น
โอเค
ร้อยเหรอ
อ่ะชิ้นที่หนึ่ง
ร้อยชิ้น
หนึ่ง
โอเค
เพราะ
ร้อยวัน
สอง
สอง
โอเคที่เก้าสิบเก้า
แก production
ค่อยๆค่ะพี่สาวค่อยๆ
เขาเรียกว่า jump cut
ไม่ไม่
ซึ่งหนูชอบมากเพราะว่าหนูเป็น
ฉันเกลียดการฉันเกลียดการแบบว่ากินที่ชิ้นที่หนึ่งร้อยแล้วพูดว่า อืม
อืม
คือนุ่ม แล้วก็ฉ่ำเนยหอ
หอมมาก
ใช่เขาเขาเขาตีเนื้อให้แบบว่าเนียนนุ่มมากไม่ติดคอ
มมากป้าอร่อยอ่ะ
ใครติดคอคือบิดที่คอคุณแล้วค่ะ
ไม่แต่ว่าข้างในนี่คือมีเนยหอม
หอ
ใช่
อร่อย
มมาก
หอมมาก
มาก
ซึ่งไม่น่าเชื่อเนยที่เดี๋ยวนี้จะเป็นเนยโซติกาด้วย
ให้ทายว่าสั่งซื้อได้ที่ไหน
อุ้ยต้องทายเลยเหรอคะ
ใช่
หนูว่ายุคนี้
ต้องเรื่องใหญ่มากต้องทายด้วย
ไม่ ต้องถ่ายต้องถ่ายต้องเล่นเกมว่า
เออได้ที่แบบ ได้ที่หน้าละ
ขนมไข่ ขนมไข่โคตรนุ่มสไตล์เขาใช้คำว่าโคตรนุ่มสไตล์เคนภูปัง
ค่ะ
อืม
สั่งได้ที่ไหนอะไรให้ถ่ายให้ถ่าย
ถ่ายใช่ไหมคะ น่าจะแบบที่หน้าร้านที่ TikTok Shop เคน่ภูปังแล้วก็ช่อง่ทางออนไลน์ต่างๆ
ไม่ใช ไม่ใช
ของเคนภูปังได้เลยค่ะ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
บ้านที่เกมแบบ
ไม่ใช่สั่งซื้อได้นะคะที่หน้าร้านนะคะหรือว่าที่ไหนนะ
เด็กบักกับบ้า
TikTok
TikTok Shop เคนภูปังค่ะทุกคน
เคนภูปัง
หรือช่องทางออนไลน์
แล้วก็ช่อง ต่างๆหุ้ยชอบมาก
คือนางปักตะกร้าไว้เลย
คือนี่ ถ้าใครกลัวคลิปไม่เสร็จไม่ครบ ให้ทุกคนแคปหน้านี้เอาไว้อ่านเอง เราเชื่อว่าคนดูรักเราอ่ะแคปไว้อ่านเองนะคะ
คือพูดตรงๆนะอร่อยเกินไปเปล่า
อะไรกันบ้าขายด้วยเลยเนี่ย
อร่อยค่ะ
ชอบมาก
คือมันอร่อยเกินป่ะ
อุ้ยแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเขาไม่เขาไม่ลืมที่จะโฟกัสเรื่อง
จริง
packaging ด้วย
ยังไง
แก
สมมติถ้าเราซื้ออันนี้ไปอ่ะ
ค่ะ
เรานั่งกินกับเพื่อนเราเฮ้ยแล้วหมั่นไส้เพื่อนขึ้นมาเราสามารถ
เออ โอ้ย
เฮ้ยมันเป็นความ
นึกออกปะคือถ้าเกิดเพื่อนเราแบบ แล้วเราหมั่นไส้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถเอากล่องเนี่ยทุบได้
เออ
ได้
เลย
ไม้มันอาจจะอย่างนี้ก็ได้บึกอย่างเงี้ย
เลย โอ้ย ได้เลย
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เลยเตรียมแล้ว
เริ่มเดิมแล้ว
หนูลองเลยได้ไหมคะ
บริษัทฮาไม่จำกัดอะค่ะโทษนะครับว่า
ค่ะ
อย่างสีเหลือง
ว้าว
การมหาอวยเป็นรายการที่เราจะมาอวยสินค้า
หามาเว้ย
ได้ให้มากที่สุด
อวยอะไรก็ได้ลูกค้าเจ้าไหนอยากให้เราอวยบอกมานะคะเราจะทำให้ฟรี
เลย
ดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ได้อ่ะ
หรือเราจะรับตังค์
ป้า
เอาเลยได้
แล้ว
ก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ
แล้วได้หมดเลย
เอ่อลูกค้าเจ้าไหนอยากจะมาทดลอง
บริจาคลูกค้าเจ้าไหนอยากบริจาค
ไม่ได้ไม่ได้
เราเรียกว่า donate
ให้เราเท่าไหร่
ได้เลยได้เลย
donate ที่อยากกินของอร่อยต้องมากิน
เชิญปูปัง
เคนภูปัง
เอา อันนี้คือเอา
อันนี้คือหลักฐานของเขาว่าไม่ติดคอใช่ไหม
เอา ไม่คือกำลังจะพูดว่าเขามีเครื่องดื่มขายต่อด้วย
อ๋อ
นี่ถ้ามาทานที่ร้านเขามีน้ำดื่มตรงนี้นะคะฟรีนะคะแล้วหรือว่าจะมีการสลัดชี่ชาไทยอะไรก็มีหนู
อ่ะ
ใช่
ต้องการจะเข้าค่ะ
อ่ะ
เออ
เกือบละ
บอกเลยนะคะว่า มหาอวย
อวย คือจบที่คำว่ามหาอวยนะคะไม่ต้องหาต่อคำนะคะ
เว้ย
เออ
อวยคมเนี่ยไม่ต้อง